กับตัวเองนะครับ เอ่อ ทดสอบ สอง แคมด้วย ซึ่งผมเช็คราคาให้แล้วแอป สอง แคมตัวนี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ เดือนละ สามร้อย กว่าบาท อืม ตอนนี้ผมใช้ตัวฟรีอยู่นะครับ เหตุผลที่มันไลฟ์ไม่ได้เนี่ยอาจจะเพราะ อาจจะจะต้องเสียตังค์ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีตังค์ <laughs> ก็ได้เป็นช็อตอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผม ผมไลฟ์กับ กับ กับ อ่า พอดีพี่เขามาให้อาหารเต่า อยากเห็นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ทดสอบ สอง แคมไป จริงๆก็คงวันนี้น่าจะ วันนี้พรุ่งนี้น่าจะหมด หมด หมดฟรีละ ก็น่าอาจจะไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าไม่มีตังค์ไงซื้อแอปมาครับ แอปมันแพงอยู่ แอปต้องเดือนละต้อง สามร้อยสามสิบเก้า บาท ดูอ่ะ พี่เขาก็ไปแบบเต่าเขารู้เวลานะครับ พี่เขาเอาอาหารมาให้เต่า ก็จะมี อ่า ตัวแย่งอาหารก็ปลาดุกปลา น่าจะเป็นปลานิลนะครับ พี่ตัวแบนๆนี้ปลานิลป่ะ อ๋อตะเพียนนะครับ โอ้โหใหญ่นะ โอ้โหตะเพียนวัดนี้ใหญ่
ไม่มีใครจับ
เออ ปลาดุกก็ตัว โอ้โห มีเต่าเนี่ยอยู่สู้เขาไม่ได้ เต่านี้ผมก็ปล่อยเป็น เป็นสิบตั้งแต่เล็กๆก็สิบ สิบปีแต่อยู่ไม่ค่อยได้ไง มัน มันกินอาหารสู้พวกนี้ไม่ได้ไง ต้องมีคนเนี่ย ต้องมีอย่างพี่เงี้ยมาให้อาหาร เนี่ยพี่เขาก็เอากล้วยนะครับ ก็มาเป็นประจำเต่าลูกรัก ก็จะวนมา โอ้ยตัวขาวจะมี มี มีปลาตัวขาว พวกนี้ก็จะช้านะครับ ถ้าไม่มีคนก็อยู่ลำบากนะครับ เพราะว่าพวกปลาดุกปลาตะเพียนจะไวมากในการ แย่งอาหาร ถ้าเราไม่เอามาให้ผมก็ไม่รู้ว่าจะ เขาจะอยู่ อยู่ อยู่ได้ทำธรรมชาติไหวไหม เพราะ เพราะพวกนี้ต้องสู้กับ ปลาดุกปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ครับ แม้กระทั่งปลาตัวสีขาวๆ